สวัสดีครับ อ้าว นี่เป็นคลิปที่ 3 ของ ชุดนี้ ชุดนี้มี 4 ตัว นี่ VD01ครับโกพาลดินสายเอเซล ต่อไปด้วย VD02 เกียร์คอนิเคิลสายเน็กเทดแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่และดีเพิ่งแล้วยังไม่จบ ตัว 03 เป็นคาฟอร์ครับ นี่ คลิปนี้จะรีวิวตัวนี้นะ แล้วก็ 04 เป็น Shadow สาย Moderate Phantom เอาละ หลังจากให้ดูเพื่อนๆเข้าไปแล้ว เรามาดูพระเอกของเราในวันนี้กันดีกว่า งานนี้นะครับเมลสตอมกลับมาแล้วนะครับ นี่ อ่ะมีอะไรในกล่องนี้บ้าง เดี๋ยวเขาบอกด้วยมีห้าห้าใบอ่ะนี่มีอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มด้วยตัว ที่เขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับ นี่อยู่หน้ากล่อง นี่พังงาดพังงาดมาเลยครับเมลสตอมมังกรพายุสีน้ำเงินเมลสตอมครับนี่หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเมลสตอมร่างแรก อ่ะ skill แรกเลยครับ active เกิดที่ช่อง van นะ once per turn นะครับ counter blast 1 unit แถวหน้าทั้งหมดนะครับ power บวก3,000จนจบ turn แล้วก็ skill ต่อไป skill 2 auto ช่อง vanguard ครับ once per turn เมื่อ rear guard คุณโจมตี hit vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการต่อสู้ครั้งที่ 3 หรือ 4 ของ turn นั้น ค่า cost คือทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบและ stand unit นี้ นี่ได้ไม่ลดด้วยนะครับ อ้าวร่างแรกเขาให้มา 3 ใบ นี่ตัวหน้ากล่องฟอยล์ด้วย เราใช้คำว่าร่างแรกแล้วกันนะไม่ทำให้เข้าใจเพราะต่อไปคือร่าง2กอรี่เมลสตอม เขาบอกว่า มังกรพายุสีน้ำเงินขั้นสูงสุดซะด้วย เอ้า skill ทำอะไรได้ครับ อยู่ที่ช่อง van นะครับ active นะครับ once per turn counter blast 1ใน turn นั้นคู่แข่งไม่สามารถทำการ intercept ได้ และในการต่อสู้จะ call การ์ดจากบนมือลงช่อง guardian ได้เพียงไม่เกิน 1 ใบเท่านั้น ถ้าใน soul มีการ์ดที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ด unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก10,000จนจบ turn ขอใบเดียว ตีแรงโคกการ์ดได้แค่ใบเดียว นี่อ่ะตัวต่อไปครับเกรด3เป็น ตัว support นะครับ ริปไทดากอนนะครับ ค่า skill con นะครับ unit นี้สามารถโจมตีได้แค่ในการต่อสู้ครั้งที่ 4 หรือมากกว่าเท่านั้น แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit โจมตี ได้รับ power บวก 20,000 จนจบการต่อสู้เลยทีเดียวนะครับ ต้องตี wave ท้ายๆ แต่ตีแรงแรงนะพี่แก มังกรคอยาวนะครับ ให้มา4ใบ ต่อไปเป็นเกรด2แล้ว นี่ทีเด็ดตัวเก่ง Coral Assault con skill con ช่อง rear ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีถ้าคุณมี unit ที่ rest อยู่ใบอื่น4ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ power บวก15,000แล้วก็ skill 2ครับ auto rear guard เมื่อจบ turn ถ้าใน turn นี้มีการโจมตี4ครั้งหรือมากกว่านำการ์ดนี้เข้าสู่ soul จั่วหนึ่งนี่นอกจากตีแรงตีเสร็จแล้วคืนมือมาได้ด้วย ต่อไปครับผมนี่เพสติมแล้วก้อนมัน บอกว่า active ช่อง rear guard นะ once per turn ค่า cost counter blast 1ทิ้งการ์ดที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ดจากบนมือ1ใบ vanguard 1ใบของคุณที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ดได้รับ power บวก 10,000 บวก1 drive จนจบ turn นะ ไว้เพิ่ม drive ให้เมลสตอม นี่ถ้าเกิดเล่นร่างแรกนี่ลุกมานี่ ได้ไม่ลด <laughs> ยังโหด อ่ะต่อไปครับนี่ตัว support มาอีกตัวครับ Drifting Flow Fencer ช่อง van และ rear ครับ skill auto เมื่อลงสนามดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณแสดงการ์ดที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ด ไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือและสับกองการ์ดแล้วก็ skill ที่2ครับ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าการต่อสู้นั้นเป็นการต่อสู้ครั้งที่ 4 หรือมากกว่าของ turn นี้ และ vanguard ของคุณมีเมลสตอมในชื่อการ์ด unit นี้รับ power บวก 15,000 จนจบการต่อสู้นั้น นี่ พอดาบเขียว2มาให้มา2ใบให้มา2ใบ2นี่ตัวเก่งๆนั้นให้มา2ใบ ตัวนี้ให้มา4ตัวต่อไปอ้าวมาดูความสามารถกันนะครับ call ช่อง rear และช่อง guardian ครับ ถ้า van คุณมีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 และ shield บวก 5,000 skill 2ครับ auto vanguard และ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard counter blast 1จนจบการต่อสู้นั้น ความสามารถฮิตของคุณจะทำงานได้แม้ว่าการโจมตีนั้นจะไม่ฮิต ให้มา4ใบครับตัวนี้ ไงล่ะเป็นไงล่ะ ของดีทั้งนั้น ต่อไปเกรด1แล้วนะครับ หัวหน้าหมู่ หัวหน้าหมู่ หัวหมู่ หัวหมู่นายทหารขึ้นสีครามเบลากิออส call ช่อง van rear ใน turn คุณถ้ามี rear guard ที่ rest อยู่4ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวก 5,000 แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนามจากบนมือดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณแสดงการ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบ จากนั้นนำขึ้นมือสับกองการ์ดคุณ ถ้านำขึ้นมือ1ใบ เลือกทิ้งการ์ด1ใบจากบนมือคุณ เปิด5หา3ของ อควอฟอร์ซ นั่นเอง ให้มา2ใบนะครับ ตัวต่อไป นี่ตัวเก่งเลยเนี่ย Radiate Assault auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1จนจบ turn ความสามารถฮิตของคุณในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost จะทำงานได้แม้ว่าการโจมตีนั้นจะไม่ฮิตจากนั้นค่า cost คือนำการ์ดที่มีเมลสตอมในชื่อการ์ดจาก drop zone คุณ1ใบเข้ากองการ์ดจั่ว1ใบ ให้มา2นี่ตัวเก่ง ตัวเก่งให้มา2ต้องซื้อ2กล่องถึงจะได้ตัวเก่งครบ4แท่น ต่อไปครับ Wheel Assault นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost เลือก rear guard ของคุณ2ใบ คุณสามารถสลับตำแหน่งของ unit เหล่านั้นได้ เมื่อถูกไล่ทับ counter blast 1จั่ว1 call การ์ดจากบนมือ1ใบลง rear guard Wheel Assault ให้มา2ใบ ต่อไปไม่ใช่ว่านี่ไงตัวเก่ง น่ารักด้วย เอาแล้ว เมื่อ unit โจมตี hit vanguard หรือการโจมตีที่ unit นี้ boost hit vanguard ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณแสดงการ์ดที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณ นี่ไง ไว้เล่น combo นะครับ ตีฮิตแม้ไม่ฮิต นี่ไป combo กับน้องได้ แล้วก็ตัวต่อไปตีกับนี้ก็เก่งกัน Analyze Shooter เมื่อกี้ลืมบอกชื่อน้องน้องชื่อ Bubble Ball Corporal นะ Analyze Shooter บอกว่าเมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost soul blast 1ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบค้นหาการ์ดที่มีคำว่าเมลสตอมในชื่อการ์ด แตกต่างรวมกันไม่เกิน2ใบจากกองการ์ดคุณแสดงและนำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดนี่ไง โอ้ให้มา4เลยนะตัวนี้โอ้ย ตัวฟาร์มเมลตอม ไปเป็นโบรบับเบิลดักก็คิดตัวเหมือนตัวเริ่มนะครับเมื่อถูกครับจั่ว1ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด1สูงกว่า นำ Quick Shield 1ใบขึ้นมือ ถือว่าครบเครื่องเลยเดียวของให้มาครบเลยนะฮะ ต่อไปเป็น trigger ให้อะไรมาบ้างมาดูกันนะครับ cri 15,000ตัวแรก2ใบนะครับเดสปิน่า ต่อไป รอ เป็นรอธรรมดานะพิว5,000นะครับ ฐานตัวหน้าหน่วยสื่อสารให้มา2ใบ front trigger ปาโลมา โลมาให้มา4ใบ มีโลมาหน้ามี front หน้าเดียว ใครอยาก front ก็นี่ ฮิวให้มา4ใบนะครับ แล้วก็นี่ตัวเจ๋ง cri Sentinel คือ cri คิว30,000นั่นเองให้มา2ใบแล้วก็ ดอ PG Perfect Guard ครับเมื่อ เข้าช่อง guardian ทิ้งมือ1ใบเลือก unit 1ใบไม่ถูกฮิตจะจบการต่อสู้ ให้มา2ใบครับผมดอ PG แล้วก็ นี่ Excel 1 2ใบ Excel 2 2ใบ Quick Shield 1ใบแล้วก็การ์ดคั่นโฆษณานอกจากนี้นะครับเราก็จะมีการ์ดที่เป็น ตัวฟอยล์หลังกล่องนะครับใครดูคลิประเบิดตั้นไปแล้วนะครับก็จะเห็น ซึ่ง ของอควาก็มีทั้งหมด3แบบนะครับก็คือ1กล่องก็คือจะมีโอกาสได้1ใน3นี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันเลย ตัวแรกเป็นนี่ Battle Siren Nissa ดูความสามารถกันได้นะครับนี่เป็น Full Art ด้วย ฟอยล์สวยด้วยนะครับนี่ เนลิซ่าไปแล้วตัวต่อไป บอกเลยว่าของดีของใช้ของเด็ด เพนกวินไม่รู้สังเกตว่ารู้สึกว่าเพนกวินเขาหล่อขึ้นหรือเปล่านะนี่ เพนกวินก็ของดีนะครับ ให้ดูความสามารถกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น นี่ลูกพี่สุดหล่อ Tidal Assault นะครับนี่ของดีของเด็ดตัวเพิ่ม wave ตัวเพิ่ม wave ชั้นดีนี่ ดูความสามารถกันขอโทษเลย ก็มีโอกาสได้ ถ้าซื้อ1กล่องก็มีโอกาสได้1จาก3ตัวนี้นะครับหรือใครซื้อไปเราก็มีขายนะจ๊ะอ้าวจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Aqua Force บอกเลยว่า เมลสตอม นี่ตั้งแต่ชุด พี่แกนะชุด VB02 นะตอนนี้หายากกลับมาแล้วนะครับ พี่แกกลับมาแล้วอ้าวสนใจก็ซื้อผ่าน ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับหรือใครสนใจมาหน้าร้านก็ได้นะครับนี่อ่ะ ตอนนี้ของมาแล้วอ้าวก็จบกันไปครับสำหรับ VCD เอ้ย CD อะไร V-SD03 อควอฟอซนะครับสำหรับต่อไป เพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็มี โกพาลาดินมีเกียร์แล้วก็เดี๋ยวมี ชาโดพาลาดินต่อด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณพี่สุดหล่อ ปิ้ง